ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ห้าร้อยยี่สิบสี่ ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่ศึกษากันมานะคะโดยมีสัมมาทิฏฐินำหน้าซึ่งเป็นกุศลธรรมอันประณีตที่เป็นหัวหน้าของกุศลธรรมทั้งหมดอันเป็นเหตุเพื่อออกจากทุกข์ค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในสุเมธกถา อัตถกถา พุทธวรรคที่หนึ่งขณะนี้ก็ถึงตอนที่พระโพธิสัตว์คือสุเมธาบัณฑิตนั้นนั่งพิจารณาธรรมะซึ่งในที่นี้ก็ต้องออกจากสมาบัตินั่นละค่ะเพราะท่านนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในสมาบัติอย่างยิ่งยวดสามารถทำอภิญญาได้จึงไม่พึงกล่าวว่าก่อนที่จะมาพิจารณาธรรมะนั้นท่านจะไม่เข้าสมาบัติก่อนนะคะเพราะเหตุอะไรเพราะการที่จะพิจารณาในเรื่องของธรรมะที่มีความลุ่มลึกนั้นต้องอาศัยกำลังของสติปัญญาและสมาธิที่มีกำลังกล้าค่ะ ท่านจึงได้พิจารณามาจนถึงว่า ไฉนหนอเราพึงไม่เยื่อใยไร้ความต้องการละทิ้งร่างกายเน่าซึ่งเต็มด้วยซากศพนานาชนิดนี้เสียแล้วไปเสียทางนั้นมีอยู่และจักมีทางนั้นไม่อาจเป็นเหตุหาไม่ได้เราจักแสวงหาทางนั้นเพื่อหลุดพ้นจากภพให้ได้ พระโพธิสัตว์ผู้ประเสริฐนั้นแสวงหาทางที่จะพ้นจากภพให้ได้แม้ในอดีตสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปนะคะขณะที่พิจารณาธรรมะอยู่นี้นั้นยังไม่ได้ฟังพระสัทธรรมจากพระบรมศาสดาทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะคะยังพิจารณาเห็นทั้งในฝ่ายสมุทัยวาระและนิโรธวาระทรงเห็นโดยความเป็นอสุภะทรงเห็นโดยความไม่เที่ยงโดยความเป็นทุกข์แล้วมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาและทรงรู้ว่าต้องมีสิ่งที่เป็นสิ่งประเสริฐเป็นแดนเกษมมีทางที่จะหลุดพ้นจากภพไปได้นั้นก็คือพระนิพพานอันไม่แก่ไม่ตายเป็นแดนเกษมในลำดับต่อมา ต่อแต่นั้นก็คิดให้ยิ่งขึ้นไปอีกอย่างนี้ว่าเหมือนอย่างว่าชื่อว่าสุขเป็นปฏิปักษ์ต่อทุกข์ย่อมมีอยู่ในโลกฉันใดเมื่อภพมีอยู่แม้สิ่งที่ปราศจากภพอันเป็นปฏิปักษ์ต่อภพนั้นก็พึงมีฉันนั้นและเมื่อความร้อนมีอยู่แม้ความเย็นอันเป็นเครื่องสงบความร้อนนั้นก็ย่อมมีอยู่ฉันใดแม้พระนิพพานอันเป็นเครื่องสงบระงับไฟคือราคะเป็นต้นก็พึงมีฉันนั้นแม้ธรรมะอันงดงามไม่มีโทษเป็นปฏิปักษ์ต่อธรรมะอันเป็นบาปลามกก็ย่อมมีอยู่ฉันใด เมื่อความเกิดอันลามกมีอยู่ แม้พระนิพพานกล่าวคือการไม่เกิด เพราะความเกิดทั้งปวงหมดสิ้นไป ก็พึงมีอยู่ ฉันนั้นเห็นได้ชัดเจนในพระปัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นะคะ ทรงเปรียบเทียบในสิ่งที่มีอยู่และได้เจอกันเป็นประจำ นั้นก็คือเรื่องของสุขและทุกข์ เมื่อเห็นว่าสุขมีทุกข์ก็ย่อมมี ในโลกียะนั้นเป็นอย่างนี้ค่ะ จะมีสองฝ่ายเสมอ เมื่อมีสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็ต้องมี เมื่อสุขมีทุกข์ก็ต้องมี อยู่ในโลกฉันนั้น โลกในที่นี้ก็คืออุปทานขันธ์ห้า เมื่อภพมีอยู่ แม้สิ่งที่ปราศจากภพ เป็นปฏิปักษ์ต่อภพก็พึงมีฉันนั้น เห็นไหมคะ เมื่อภพสามอันประกอบด้วยกามภพ รูปภพ อรูปภพ อันเป็นที่เกิดในสัตว์ทั้งปวงนั้น มีด้วยอำนาจบุญและบาปที่ได้กระทำไว้ดีแล้วนั่นเอง จึงไปสู่ภพแล้วภพเล่า เพราะเมื่อยังไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมไม่สามารถกระทำกรรมอันประเสริฐ คือกรรมอันไม่ดำไม่ขาวได้เลย เพราะบุคคลที่จะกระทำกรรมไม่ดำไม่ขาว อันเป็นไปเพื่อการสิ้นกรรมด้วยลำพังของตนเองนั้น ก็มีอยู่แค่สองบุคคลใช่ไหมคะ นั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงนำพระธรรมคำสอนที่ได้ตรัสรู้แล้วปฏิบัติเองโดยชอบแล้วมาตรัสสอนแก่เหล่าสัตว์ได้ และทรงพิจารณาถึงความเป็นปฏิปักษ์ของกันและกันให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ในเรื่องของเมื่อภพมีการกระทำกรรมที่นำไปสู่การสิ้นสุดภพก็ย่อมมีต่างจากเราหรือเปล่าคะ เราส่วนใหญ่แล้วเวลาทำกรรมในอดีต ในขณะที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมนั้น ก็มักจะอธิษฐานเพื่อแสวงหาภพกันใช่ไหมคะ ขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมบ้าง โดยไม่รู้ทางว่าทางที่จะไปสู่เทวดานั้นคืออะไร คือกุศลกรรมบถสิบหรือหิริโอตตัปปะเป็นต้น ส่วนทางไปสู่พรหมโลกก็ไม่รู้ ได้แต่ทำบุญทำทานแล้วก็คิดว่าจะไปเป็นพรหมบ้าง หรือไม่ก็เมื่อมีรูปปั้นพรหมก็ได้แต่แสวงหาในเรื่องของกามคุณ คือไปร้องขอ คิดไม่ได้เลยว่าจะออกจากกามคุณ การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นจึงเป็นความประเสริฐไม่มีความประเสริฐใดยิ่งไปกว่านะคะ เพราะพระองค์ทรงบอกทางทั้งหมด ทางไปสู่สุคติไม่ว่าจะเป็นเทวดาพรหมมนุษย์ หรือทางไปสู่ทุกขติ การกระทำกรรมเหล่าใดไปสู่สุคติ เหล่าใดไปสู่ทุกขติ และกระทำกรรมอะไรที่ไม่ต้องไปสู่ภพทั้งปวง นั้นก็คือมัชฌิมาปฏิปทา หรือการประพฤติที่เป็นไปในพรหมจรรย์ค่ะ พวกเราทั้งหลายนั้นได้ศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเต็มสติกำลังเพื่ออะไรคะ เพื่อการสิ้นภพ โดยพยายามขวนขวายให้มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และก็สัมมาสมาธิ ซึ่งเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ที่เมื่อความร้อนมีอยู่ ความเย็นอันเป็นเครื่องสงบความร้อน นั้นจะต้องมีแน่นอนใช่ไหมคะ พระองค์ทรงอาศัยอุตุชรูปที่มีอยู่เป็นอยู่ในโลกเอามาเปรียบเทียบค่ะ แต่พวกเรานั้นเวลาร้อนเราก็ต้องการเย็น เวลาเย็นเราก็ต้องการความร้อนความอุ่น ซึ่งไม่เคยคิดในการที่จะออกจากความเย็นและความร้อนเหล่านั้น นั้นก็คือการสิ้นภพนั่นเอง นี้ค่ะ เห็นได้ชัดแล้วยังคะว่าพระมหาสัตว์ผู้ประเสริฐนั้นมีพระปัญญาอันหาประมาณมิได้นะคะ แม้พระนิพพานอันเป็นเครื่องสงบระงับไฟ ไฟคืออะไรคะ เราสาธยายกันบ่อยๆนะคะ ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ซึ่งสามประการนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นที่ตั้งของไฟในลำดับต่อต่อมา นั้นคือไฟคือชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวทุกข์ โทมนัส และอุปายาส นั้นก็คือไฟสิบเอ็ดกอง ซึ่งในขณะนั้นพระองค์ทรงเห็นทรงรู้ว่าไฟเหล่านี้มีอยู่ และเผารนเหล่าสัตว์ นี้คือพระปัญญาที่ทำให้พระองค์มีความกรุณาต่อเหล่าสัตว์นะคะ ถ้าจะถามว่าโดยทั่วไปแล้วเหล่าสัตว์ที่อยู่ในกามโลกทั้งหลาย อันมีมนุษย์และเทวดา เคยเห็นไหมว่าสิ่งที่ได้รับทำให้มีความพอใจ อยากเห็นสีก็ได้สีที่พอใจ เช่น สีของบุตรภรรยาสามีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ารถยนต์ เคยคิดไหมคะว่าเป็นไฟ นำมาซึ่งทุกโศกสารพัดคือ ชาติชราพยาธิและมรณะ ไฟคือราคะยิ่งมีมากเพียงไรนะคะก็ย่อมเป็นปัจจัยให้ไฟคือโทสะนั้นกำเริบได้ง่ายเพราะอะไรเพราะความต้องการที่มีมากมายแต่ไม่ได้ดังหวังหรอกค่ะด้วยเหตุว่าทุกขอริยสัจนั้นเกิดด้วยเหตุปัจจัยเมื่อเป็นอย่างนั้นย่อมไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นไปตามปรารถนาแต่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั้นเองเมื่อไม่มีพระธรรมคำสอนก็ต้องหมุนไปในอีกทางหนึ่งได้ก็ดีใจด้วยโลภะที่เป็นโสมนัสบ้างอุเบกขาบ้าง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็คือตัณหาอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองคือเกิดทุกข์โทมนัสเพราะไม่ได้ดังหวังเคยคิดไหมคะว่านี้เพราะเกิดจากตัณหาความอยากซึ่งไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอมีแต่ใส่เชื้อไฟเข้าไปดังที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังนะคะซึ่งเป็นชีวิตจริงๆในขณะที่พี่อีสนั่งอยู่ในรถ บี ที เอส มีสาวรุ่นถือกระเป๋าใบเล็กใบหนึ่งเธอก็พูดกับเพื่อนว่านี้ใบละห้าหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวเราจะเก็บเงินซื้อใบละแสนกว่าบาทเห็นไหมคะว่าการทำงานทุกข์ยากในแต่ละวันแต่ละวันนั้นเคยคิดไหมว่าจะออกจากความทุกข์ยากเหล่านั้นโดยการลดการแสวงหากามแล้วไปดูแลมารดาบิดาให้ได้รับความสุขจากทรัพย์ที่เราแสวงหาได้มาด้วยการประกอบอาชีพที่พ่อแม่ทั้งหลายนั้นเนี่ยได้บำรุงดูแลเราทั้งหลายให้มีชีวิตมาจนถึงเป็นหนุ่มเป็นสาว ยากนะคะที่จะมีใครคิดได้แต่ก็เป็นอย่างที่เป็นกันอยู่ดังที่กล่าวแล้วแมลงเม่าวิ่งเข้ากองไฟ ไฟนั้นมีถึงสิบเอ็ดกองวิ่งเข้าไฟกองไหนก็จะไหลไปสู่กระแสแห่งธรรมะที่มีอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีไปจนถึงเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสจึงมีกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีการเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ หากเราค่อยๆใส่ใจในเรื่องของไฟสิบเอ็ดกองที่ไหลเป็นกระแสมาจนกำหนดหาเบื้องต้นที่รู้ไม่ได้จริงๆนั้นบ่อยๆคงจะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายนั้นเข้าสู่ความสงบร่มเย็นซึ่งเกิดขึ้นจากความรู้ถูกหรือเกิดจากสัมมาทิฏฐิแทนที่ที่จะเข้าไปยึดมั่นด้วยความเป็นเราของเราอัตตาตัวตนของเราเราต้องดีเราต้องเด่นมีลาภยศสรรเสริญสุขไม่เคยรู้เลยว่าเมื่อฝ่ายดีมีฝ่ายไม่ดีคือเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ย่อมมีเป็นของคู่กันเสมอสำหรับโลกคืออุปทานขันธ์ห้าแต่พระอรหันตราเจ้าทั้งหลายนั้นไม่ว่าจะได้รับโลกธรรมฝ่ายดีหรือฝ่ายเสื่อมท่านก็เป็นตาทีบุคคลคือมีความคงที่ในอารมณ์นั้นๆไม่เป็นปัจจัยให้ท่านนั้นไปสู่ความสุขหรือความทุกข์ ท่านสุเมธัสดาบสนั้นได้พิจารณาแม้ธรรมะอันงามในที่นี้ก็คือพวกกุศลธรรมทั้งสิ้นแม้มีอยู่ก็ชื่อว่ากลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์ก็ย่อมมีอันเป็นบาปลามก และเมื่อความเกิดอันลามกมีอยู่แม้พระนิพพานกล่าวคือการไม่เกิดเพราะความเกิดทั้งหมดทั้งปวงหมดสิ้นไปก็พึงมีฉันนั้นท่านจึงกล่าวว่าเมื่อทุกข์มีอยู่แม้ชื่อว่าสุขก็ย่อมมีฉันใดเมื่อภพมีอยู่แม้ความไม่มีภพก็พึงปรารถนาได้ฉันนั้นเมื่อความร้อนมีอยู่ความเย็นอีกอย่างก็ต้องมีฉันใดเมื่อไฟสามกองมีอยู่แม้ความดับเย็นก็พึงปรารถนาได้ฉันนั้นเมื่อความชั่วมีอยู่ความดีงามก็ต้องมีฉันใดเมื่อความเกิดมีอยู่แม้ความไม่เกิดก็พึงปรารถนาได้ฉันนั้นนี้ขณะเป็นพระโพธิสัตว์นะคะท่านได้พิจารณาธรรมะอย่างประณีตลุ่มลึกทั้งสองฝ่ายและคิดหาทางที่จะออกจากสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ค่ะ ส่วนเรานั้นพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมคะ ทรงบอกทางทุกทางไว้หมดแล้ว แม้มัชฌิมาปฏิปทาอันประเสริฐเพื่อความพ้นจากทุกข์ไม่ต้องแสวงหาทางเองนะคะ ก็ขอให้ขวนขวายศึกษาและปฏิบัติตามนะคะ จะได้ผลจากทุกข์ทั้งปวง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ